ครับกะมาถึงคันที่หกนะครับ ในรอบนี้นะครับ เป็นคันที่หก นะครับ อันนี้เป็นสามสิบหกแรงนะครับ สีน้ำเงินนะครับเด้อ ไอ้ โอ้ยมึงเฮาเห็นหยังตัวนี้เหรอไป กูละเออ นะครับคันที่ หกแล้วนะครับ ในรอบขึ้นจังหวัดอำนาจเจริญนะครับศรีสะเกษอุบล ยโสธรนะครับ ผมสี่จังหวัดนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสามสิบหกแรงนะครับ ผม แยกระบบแยก control ไม่เบิดละพอแล้วพอแล้ว ล็อกเบรกไว้หันละ ก็เป็นสามสิบหกแรงนะครับตัวนี้นะครับ L สามหกนะครับศูนย์แปดนะครับแม่ฝนมาพอดีเลยว่ะ มาหอดเทียงเป๊ะเลยนะครับตัวนี้ อยู่กันไอ้ขุนหาญนะครับ ขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับเขามาได้ดงทุเรียนเลยนะครับพี่น้อง ทุเรียนบักหลายนะครับมีแต่ปลาใหญ่ๆเลยทุเรียนผมขอมานะครับ แล้วก็คลื่นโทรศัพท์เขามีนะครับเพราะมันเป็นโดมันเป็นพวกปลายางปลาทุเรียนปลาดอก ปลามันปลาอย่างหลายๆอย่างนะครับผมตัวนี้เพิ่นเอาสีน้ำเงินนะพี่น้องเด้อ นะครับ นั่นแหละเขาจะเบิ่งกันนะครับ ผมแต่บรรยากาศดีๆครับอยู่นี่ บรรยากาศเขามามันเป็นสวนทุหลอกทุเรียนเต็มเลยพี่น้องเด้อ นี่ถ้ามันมาสวนช่วงทุเรียนออกเนี่ยโอ้ยมันพอดีครับนะครับพี่น้องฝนตกไฟกระดับ สงสัยสิได้เอากาวเท้าล่ะพี่น้องเด้อเบิ่ง นะครับ มาฮอดปึ๊บฝนก็ตกปั๊บไฟก็ดับปึ๊บพอดีเลยนะครับ โอ้มันก็นอนเว้นแต่ละพี่น้องบัดนี้ เนี่ย โอ้แต่ว่าบรรยากาศดีครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อนะครับเหล้าขาวจะขวดหนึ่งซะแล้วนี่ เหล้าขาวขวดใหญ่หนึ่งนะครับ กินแล้วก็นอนเฟียกันอยู่นี่แหละ นะครับเบิ่ง ไฟก็ดับพี่น้องเด้อโอ้ตายตาย ฝนก็ตก มาถึงปุ๊บฝนตกทันทีเลยนะครับผม ตัวนี้ เบิ่งเอา เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเขาเบิ่งไฟบ่ได้พี่น้องเพิ่นก็เลยไปเอานะครับเครื่องปั่นไฟมาให้นะครับนี่เด้อจะใช้เครื่องปั่นไฟเอานะครับ นะครับ คันแรกของโลกแล้วนะครับใช้เครื่องปั่นไฟนะครับเด้อตัวนี้ นี่ครับ มันดับพี่น้องเด้อใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ เหลือติดสติกเกอร์น้อยเดียวนะครับ ข้างหน้าละ L สามหกศูนย์ ศูนย์แปดนะครับตัวนี้ ขาเลยลุงเชน นะครับ สวยงามนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเหลือติดสติ๊กเกอร์ใกล้มือคือเก่าพี่น้องเด้อนะครับ การเดินสายเรียบร้อยนะครับ เดินสายให้เรียบร้อยบ่ให้มันเบิ่งแล้วมันขี้ลายตานะครับ เบิ่งแล้วให้มันเนียนตานะครับเด้อตัวนี้ก็คือกันนะครับ ทุกอย่างคือกันเบิดแหละ นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมระบบน้ำมันนะครับ ระบบน้ำมันเบิ่งเอานะครับ <laughs> นี่ครับ แยกระบบนะครับ ตัวนี้แยกระบบนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมหกคันแล้วนะครับสองมือหกคันพี่น้องเด้อเดี๋ยวกำลังติดสติกเกอร์สะท้อนแสงให้พี่น้องเขาอยู่นะครับผมตัวนี้ เหล็กล้างน้ำคือเก่าล่ะครับทุกอย่างคือเก่าเบิด ตัวนี้ก็ดามให้เบิดนะครับเด้อดามให้ทุกจุดเลย เห็นรุ่นไม้หกหูให้พร้อมนะครับ ตัวนี้กันกระชอกหกหูกอยง่ายนะครับ ตัวนี้ เป็นเหล็กล้างน้ำเห็ดเบิดเลยนะครับผม ตัวนี้ก็ดามบนและล่างให้คือเก่านะครับบนล่าง น็อตหกหุ่นจับยึดตัวนี้ใส่ให้ทุกอย่างนะครับ กระบอกเหลืองนะครับผมเดี๋ยวโชว์กระบอกก่อน นี่ครับ นี่ครับกระบอกใหญ่ๆไปเลยนะครับ ถ้าสีแปลกๆผมจะพ่นสีให้ยังสีเลยนะครับผมมันจังสีตัดแล้วมันดีงามนะครับ แข็งพร้อมงามพร้อมลงโตพร้อมนะครับทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ก็คือกันนะครับผมยึดหลังคาให้เบิดเลยนะครับยึดยึดให้เบิดเลย ตัวนี้ก็ดึงง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็ option เฮาเฮ็ดเฮ็ดให้คือเก่าทุกคันนะครับ เนี่ย มือใดถ้าลืมจังบ่ได้นะครับเด้อแต่ว่าก็ส่วนหน่อยนะครับที่ลืมนะครับใส่หูกระจกให้ถอดได้ทุกชิ้นคือเก่านะครับตัวนี้ นะครับ การเดิน ตรงเดินสายนะครับการสั่งลวดลายการเสริมความรอให้นะครับหลายอย่างพี่น้องเด้อ นะครับรอบต่อไปนะครับผม ขั้นแรกนะครับไปพ้อกันอยู่ที่ กาฬสินธุ์นะครับเอ้ยอุดรนะครับผมศรีธาตุนะครับเด้อศรีธาตุอุดรสี่สิบเจ็ดแรงนะครับผม แล้วก็จะต่อด้วย ไอ้ห้าสิบแรงนะครับ อยู่ที่ นครพนมนะครับสีน้ำเงิน แล้วก็ต่อด้วย ห้าสิบแรง สีสมนะครับอยู่ที่อยู่บ้านหมู่หมู่บ้านเก้าพ่อผมนะครับผมอยู่ที่ ไออำเภอดงหลวงนะครับผมจังหวัดมุกดาหารนะครับผม ไปสามคันนะครับรอบต่อไปนะครับเจอกันแน่นอนนะครับ บ่เกินอีกสองมือนะครับ มืออื่นพักผ่อนมือหนึ่งแล้วก็มือฮื้อต่อเลยนะครับ อยู่ที่ อุดร นครพนมมุกดาหารนะครับ เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันเลยนะครับผม สามารถยืดออกไปได้อีกนะครับเด้อถ้ายืดออกไปอีกมันจะสูงไปอีกนะครับตัวนี้ ตอนนี้ก็เลยรถหกล้อสบายสบายแล้วครับ จังหวะกอกับพอดีนะครับผม โอเคนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับผม ครับจังหวัดต่อไปเลยนะครับ